อันนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ ที่เราแช่น้ำอุ่นนะครับ สำหรับกล้วยแดงเอธิโอเปีย หรือกล้วยแดงเอเซนเต้นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็มารีวิวกันให้ดูนะครับว่า วันนี้ก็แช่น้ำอุ่นเป็นคืนที่ 2 นะครับ คืนที่ 2 จะเห็นว่ามี 4 เมล็ดนะครับ 3 เมล็ดแรกที่จมน้ำนั้นก็คือสั่งมาจากร้อยเอ็ดนะครับ อีก 1 เมล็ดครับที่บอกว่า แจกฟรี 1 เมล็ด 199 นะครับ อย่าหลงเชื่อนะครับ เป็นเมล็ดกล้วยนวลนะครับ ไม่แก่ด้วยนะครับ เบามากนะครับลอยน้ำตุ๊เป่งตุ๊เป่งอยู่นี่นะครับ เป็นเมล็ดกล้วยนวลนะครับ หลอกครับ ชื่ออะไรนะที่เป็นต้นกล้วยสีแดงๆ ชื่อว่ากล้วยแดง เมืองตรังนะครับอันนี้หลอกนะครับที่ลอยอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าหลงเชื่อนะครับ ส่วน3เมล็ดก็คือที่จมน้ำอยู่นั่นก็คือเมล็ดกล้วย เอเซนเต้นะครับที่สั่งมานะครับจากร้อยเอ็ดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอา มาให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อใครที่ กำลังจะ หาเพาะเมล็ดกล้วยนะครับ ก็ดูให้ดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่สั่งมา <laughs> เพจชื่อว่า กล้วยแดงเมืองตรังนะครับ หลอกครับ เพจนี้หลอกครับ ไม่มีคนตอบนะครับมีแต่ ข้อความตอบอัตโนมัตินะครับ อย่าหลงเชื่อนะครับ ผมหลงเชื่อไปแล้วนะครับได้มาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ พอบอกว่าเคลมได้ เอาไปเคลมก็ไม่มีการตอบรับนะครับ สำหรับ3เมล็ดนี้เขาก็แถม เมล็ด มะกอกมาให้ด้วยนะครับ โอลีฟนะครับโอลีฟ แต่ว่ายังไม่ถึงนะครับเขาส่งมาตามมาให้ทีหลังนะครับ ดีมากๆครับ3เมล็ดข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยว เราก็จะเอาไปเพาะ ใน เมื่อครบ3วันแล้วนะครับโอเคคืนนี้ก็เป็นคืนที่2นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ